ตอนวันแถลงที่จัดจำจัดจำลองอะค่ะ ที่บอกว่าใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัว เพราะว่าแบ็คผมดีอะไรใดๆจำได้ไหมคะ
คุณแซนอัดคลิปเย้ยคุณอัจฉริยะนะครับทุกท่านโอ้โหบอกเลยว่าแสบมากๆลงทุนตัดคลิปเองด้วยนะเออแกไปเอาคลิปเก่าของลุงอัดที่พูดไว้นะครับผมแล้วก็คลิปล่าสุดที่ลุงอัดพูดนะครับผมที่เกี่ยวกับแบ็คใหญ่ใช่ไหมอ่ะก่อนนั้นแบ็คใหญ่ช่วงเดือนมกราคมพูดถึงแบ็คใหญ่อ่ะพอมาอ่าล่าสุดนี้ที่ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ นะครับบอกว่าอะไรนะอ่าเกินเอื้อมคนเกินเอื้อมนะครับ คุณแซนได้ทีเลยนะครับผมเออ อ่าผมก็เลยทุกท่านดูคลิปนี้ดูให้จบนะเพราะอะไรผมจะมีตบท้ายให้ดูแบบฮามากลุงอัดพูดว่ายังไง แล้วก็เต้นให้ดูด้วย นะครับเออบอกเลยว่า มันมันมันแน่ๆงานนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็มีอีกอีกลุงคนหนึ่งพูดพูดดีมากๆเลยเห็นชื่นชมคุณอัดดีมากเลยนะ อืมเราก็ติดตามไปอย่าเพิ่งเครียดนะครับทุกท่านมันหนทางนี้อีกยาวไกลมันยังมีเวลาอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวไปฟังกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมดูก็แชร์กันการระหว่างที่เป็นจบนะครับเพื่อที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นนะครับช่วยๆกันนะครับให้คดีพี่แตงโมนี้ขับเคลื่อนไปอย่าให้เงียบนะจนกว่าคดีจบแล้วเราก็ค่อยแยกย้ายกันในตอนนั้น นะครับ
ลุงอาจก่อนจะตอบคำถามอะไรไปปรึกษา content creator ฝั่งบ้านพระอาทิตย์ก่อนดีไหมคะ ตอบแต่ละรอบคือไม่เหมือนกันเลย นะคะ ตั้งแต่ episode แรกมีดกรีดขาของคุณลุงอะค่ะ ที่อาจารย์ปันเทพออกมาช่วยแถแบบ ไปเรื่อยอะนะคะ ถ้าใครติดตามคดีนี้ตั้งแต่แรกๆก็จะทราบว่า คุณลุงอัจฉริยะเคยพูดอะไรเอาไว้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ตอนวันแถลงที่จัดจำจัดจำลองอะค่ะ ที่บอกว่าใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัว เพราะว่าแบ็คผมดีอะไรใดๆจำได้ไหมคะ นะ แต่ล่าสุด ไปตอบในรายการ บอกว่า คนที่ทำใหญ่มาก ผมกลัว สรุปกลัวหรือไม่กลัว เอาให้แน่ค่ะลุงนะคะ
ผมไม่กลัวใครทั้งสิ้นในประเทศไทย เพราะนายผมมีแบ็คใหญ่กว่าผบตรผมพูดแค่นี้พอ และสั่งมาแล้วด้วยว่าถ้าใครฝางให้มารายงาน ใครพาแตงโมไปอ่ะ เดี๋ยวผมพูดตรงนะ มันใหญ่เกินเอื้อม
อ่าใหญ่เกินเอื้อมในที่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะไม่ได้เกี่
ชมรมอาชญากรรมตั้งโดยผู้ใหญ่ระดับประเทศที่สูงกว่านายกรัฐมนตรี ผมจะบอกให้คุณรู้ คนที่อยู่เบื้องหลังชมรมอาชญากรรมมาสิบปีเป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศ ที่ทุกคนเนี่ย นะครับ ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นใคร เราอยู่ได้ทุกวันนี้มาสิบปีเราทำคดีมามากมายทำไมเราถึงไม่กลัวใคร ถ้าผมไม่มีของดีผมไม่กล้าท้าชนตำรวจภาคหนึ่งหรอกแล้วผมก็ไม่กล้าท้าชนคนรวยหรอกครับ แต่ในคดีเนี่ยผมสู้กับคนมีอิทธิพลทั้งนั้น ดังนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังคือคนที่ปิดทองหลังพระเนี่ย นะครับเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เรากล้าต่อกรกับองค์กรตำรวจระดับประเทศ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่เคยกล้าหรอกครับมีผมคนเดียวที่กล้า ดังนั้นชีวิตผมสละแล้วเพื่อแผ่นดินสละแล้วเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ ทุกพระองค์
คุณอัจฉริยะมากนะ กับค่ายพระอาทิตย์เนี่ย จริงๆเรื่องนี้ผมว่า โอ้ทำมาได้ถึงขนาดนี้ผมคิดว่า ก็ต้องน่าชื่นชมแล้ว
อือฮึ
ใช่ไหม
เฮียมองอัจฉริยะเป็นคนยังไงคะในสายตาเฮีย
<laughs> ก็ ก็ชมมานานแล้วอ่ะ ผมปกติผม เป็นไม่ไม่ใช่เป็นคนชมใครง่ายๆนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะเป็นเป็นทนายน้ำดีใช่ไหมคะ
ไม่ทนายเขาเป็นวิศวกร
อืม
เขาไม่ใช่ทนายด้วย แต่เขาทำเรื่องนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
อาสาสมัครอ่ะ
อืม
นะ ก็สิบกว่าปีเนี้ยผมยังไม่มีใคร ทั้งคนเขาช่วยเหลืออะไรเขาไม่เคยว่าต้องจ่ายเงินให้เขาอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่เคยเรียกเงินจากใครอันนี้เรา
ค่ะ
อันหนึ่งที่เราเราคิดว่ายกย่องอ่ะนะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่อย่างที่เขาพูดเนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่ามีผู้ใหญ่
หนุน
อ่าแบ็คเขาอยู่บางหลายคน
อืม
อ่าซึ่งก็ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ
เขาก็บอกอยู่ว่าเขา
เขา
อ่า
มีแบ็ค
มีแบ็ค
อ่า
อืมที่ตอนที่แซนพูด
ใช่ไหม
น่าจะใหญ่ใคร
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อ้าวเขาบอกว่าใหญ่กว่าผบตรแล้วกันเราก็ไม่รู้อันนี้ใช่ไหมแต่เชื่ออย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่คนนั้นก็ต้องเป็นเป็นคนดีมาก
อือฮึ ก็ต้องชม
ต้องชมอันนี้ชม ต้องชื่นชมทั้งคุณอัจฉริยะและก็คุณสนธิ อาอาจารย์ปานเทพ นะที่โอ้ทำเรื่องนี้ได้ ผมว่ามันมันเป็น นะ อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้คือคือต้อง ชื่นชมอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายจะเป็นยังไงเราก็ แต่ก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่จมน้ำอ่ะเอาง่ายๆนะมันเป็นฆาตกรรมอยู่แล้ว
อืม
อ่า ซึ่ง
เฮียคิดว่าจะเปิดโปงได้ไหมคะ
ผมว่าได้ถ้า ดี เอส ไอ รับเรื่อง แล้วถ้า ดี เอส ไอ ทำงานจริงๆนะมันตรวจได้หมด ไอ้อย่างสนคุณสนธิอาจารย์มันยังตรวจไม่ได้นะ ถูกไหมอย่างว่าไปเนี่ย สงสัยใครเนี่ยไปตรวจย้อนหลังในสามปีก็ได้ ใช่ไหมมัน มันตรวจได้ อ่าก็ต้องชื่นชมว่าแต่ไม่รู้ ดี เอส ไอ ทำงานจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ใช่ไหม แต่คนที่สกัดนี่ก็ต้องถือว่าใหญ่มากนะ ต้องใหญ่มาก แต่ก็เรียกว่า ฟ้ามีตานะของนี้ ใช่ไหม เรื่องเรื่องเวรกรรมอ่ะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า เนี่ย
แล้วเรื่องโทรศัพท์แตงโมคะ เนี่ย
อ้าว ก็ได้ข่าวตอนนั้นรู้สึก คุณแม่ของแตงโมเขา เขาขายให้บางบางอะไร
บางแจ็คบางแจ็ค
บางแจ็คไปหรืออะไรผมไม่นานแล้วผมก็ลืมไปแล้วนะใช่ไหมแต่พอดีเขาเอาไปเมื่ออเมริกาเขากู้ได้ไง
อืม บางแจ็คนี่เป็นใครคะเฮียเป็นคนธรรมดาแล้วซื้อ
ไม่ทราบอันนี้ผมไม่
อืมมันแปลก
ไม่ไม่ได้ติดตามผมไม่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 รู้
ๆอืม
ไม่รู้ ก็ถึงประวัติไม่ค่อยดีไม่น่าเชื่อถือก็ก็ถึงมันดับไปง่ายถึงกับว่าแต่เที่ยวนี้มันคุยไปคุยมาเนี่ยโดยใช้วิทยาศาสตร์เช่นไปดูดาวเทียมบนเรือมีกี่คนใช่ไหมหลักใหญ่คือเทียบมาให้การมา
อืม ค่ะ ค่ะ
บนเรือมีหกคนน่ะ แต่สุดท้ายมันมีห้าคน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ชัดแล้วว่ามันแตงโมไม่ได้อยู่ในเรือ ใช่ไหม หลายเรื่องมันก็โผล่อ่ะ ใช่ไหมอันนี้อันนี้ก็ต้อง ไม่อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะฮะ แต่ก็ ถือว่า ฟ้ามีตาดีกว่า
ค่ะ
นะ ใช่ไหม เราทำอะไรคนไม่เห็นแต่ฟ้าเห็นเนี่ยเอ้า ถึงอยากจะให้คนยังไงก็ช่วยทำดีอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คนทำทำชั่วยังไงมันก็เป็นกรรมก็ตามสนองอ่ะ นะ
อืม
สงครามยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหาร คือการที่เขาเขาชนะในวันนั้นอ่ะ วันศุกร์อ่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาจะต้องชนะตลอดไปเจอกันอีกหลายยกได้เอาเข้าคุกได้
มั่นใจ
มั่นใจ
เห็นบอกว่าวันที่เขาจะเข้าคุกพี่จะ
เดี๋ยวเต้นให้ดูเลย
พี่ลองทำให้ดูที
เต้น เต้นให้ดูอ่าให้ดูเลยว่าเขาจะต้องเจอแน่นอน
โคตรผิวเลย โอ้ยผิวจัด ท่วมแน่